ฮัลโหล สวัสดีจ้า
ฮัลโหลพี่ฟ้าไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะ
ใช่ ไม่ได้เจอเอมมี่นานมาก และตอนนี้เราก็เลยชวนเอมมี่มาเล่นไงล่ะ
ใช่เราอยู่ในเกมไหนเนี่ยพี่ฟ้า
เราอยู่ใน Blox Fruits นั่นเอง นี่คือเรื่องเป็นอย่างนี้นะ คือเราอะเล่นไม่เป็นเลย แล้วทีเนี้ยมีหลายๆคนนะอยากให้เรามาเล่น
โอ้ขนาดนั้นเชียวเหรอพี่ฟ้า
ใช่เขาบอกว่าอยากให้พี่ฟ้าลองเล่นดู แต่ว่าพี่ฟ้าเล่นไม่เป็น ก็เลยอ่ะให้เอมมี่มาช่วยสอนหน่อยเพราะว่าเอมมี่เคยเล่นมาแล้ว
ใช่แล้วล่ะนี่คือมือโปร
โอ้โหเป็น professional เลยใช่ป่ะ
yes
โอ้สุดยอดเลย ถ้ามีคนโปรมาสอนเราแบบนี้เราจะต้องแบบว่าอนาคตสดใสแน่นอนใช่ไหม
เราอาจจะไปกันรอดนะ
เอ้ยเราอาจจะไปกันรอดแต่ตอนเนี้ยที่เนี่ยต้องทำอะไรก่อนเราไม่รู้เลย
ตามมี่มาเร็วพี่ฟ้าเราต้องไปรับ quest ก่อน
เราต้องไปรับ quest อ๋อเราต้องทำภารกิจเหรอ
ใช่ภารกิจของเราก็คือจัดการโจรพวกเนี้ย
โอ้พวกนี้เป็นโจรเหรอ
อืมใช่ใช่โจร
แย่แล้ว เราต้องจัดการคนไม่ดีสินะ
ใช่แล้ว
โอเคได้เลยนี่เหรอ
นี่คือกัปตันเรือของเรา
โอ้สวัสดีคุณกัปตันเราต้องรับภารกิจจากเขาสินะ
ถูกต้องเลยพี่ฟ้า
อันนี้เหรออันนี้ใช่ไหม
ใช่มันก็มีอยู่อันเดียวนั่นแหละ
<laughs> ก็จริงนะโอเคยืนยันรับ quest เรียบร้อยได้แล้ว
เราก็ต้องมาจัดการโจรพวกนั้นห้าตัว
5 คน <laughs> แล้วโอเคตั้งการ์ดเลยเหรอตั้งการ์ดอะไรเลย
ใช่ตั้งการ์ดแล้วก็ต่อยมาเลย
มาตัวไหนตัวไหนมาจัดเลย
ตัวนู้นเลยเร็วเร็วเร็ว
จัดเลยฮะลูกพี่ฮะมาเลย
จัดเลยเอาเลยเออ
เจอลุมอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเราไม่ได้โดนไม่ได้ต่อยโดนโจรแล้วเราต่อยโดนเอมี่
อ้าวมันไม่เข้าอยู่ดีแหละ
<laughs> โอ้อ้าวเฮ้ยหายไปแล้วอะ
ใช่ตายเรียบร้อย
เรียบร้อยตุยส่งไป
ได้หนึ่งตัวแล้วพี่ฟ้า
มาตัวต่อมาฮะมาเลยฮะสู้ค่ะ
เดี๋ยวพี่ฟ้าทำไมเข้าหัวโล้นอ่ะ
นั่นสินะเขาอาจจะแบบว่าแบบเป็นสไตล์ของเขาไงเป็นความชอบของเขา
ทุกคนเลยนะพี่ฟ้าดูดิ
เขาอาจจะแบบเป็นสัญลักษณ์ของแก๊งอะไรอย่างงี้ <laughs> เป็นสัญลักษณ์อุ้ยเฮ้ยใครมาก็ไม่รู้เอมี่
เอออย่างนั้นก็ได้เนอะ ใครเหรอเขาคือใครเหรอพี่ฟ้า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่มันนี่คนนี้เรารู้จักดีเลยเขาแบบมาแวะมาช่วยเหลือเราบ่อยอยู่เหมือนกันคนนี้
เขาคือใครล่ะพี่ฟ้า
คุณจริงใจนั่นเองฮะสวัสดีคุณจริงใจด้วยนะฮะ
อ๋อสวัสดีน้องจริงใจ
เอามาต่อตอนนี้เราต้องทำภารกิจก่อนนะฮะเราต้องใส่ใจโอ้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 
โอ้โอ้น้องแรง เขาแรงอะพี่ฟ้า
โอ้เขามีพลังอันยิ่งใหญ่อ๋อเอมี่จัดบ้างเอมี่เอาเลยไหนอะมาศัตรูหมดแล้วเอ้ยเอมี่
นี่ ใช่ นี่ อยากกอดไหมอยากกอดไหม
โอ้ไม่เป็นไรเป็นช่างเป็นอ้อมกอดที่ดูอบอุ่นดีนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเกรงใจ
เกรงใจมากเลยเนอะไม่เป็นไร
อุ้ยเอมี่โดนโจมตีแล้ว
ไม่เข้าหรอกพี่ฟ้า
โอ้เอมี่หนังเหนียวสู้ไม่เข้า <laughs> แต่ตอนนี้เราทำภารกิจเรียบร้อยแล้วแล้วเราไปไหนต่อดีอะคืออยากเปลี่ยนที่บ้างอะนะ
พี่ฟ้าอยากทัวร์เลยเหรอ
ใช่คือแบบอยู่ตรงนี้มันจะน่าเบื่อหรือเปล่าเราพาไปเที่ยวที่อื่นบ้างซิ
โอเคงั้นเราจะพาไปทัวร์กันนะ
ไปทัวร์ที่ไหนดีคะคุณไกด์
เราจะไปที่เกาะลิงกัน
เกาะลิงงั้นหรอ
เป็นเกาะที่สอง
ไปยังไง นี่หรอแล้วไงต่อ
ใช่ คุยกับเขา
คุยกับเขา
เอมมี่ต้องคุยสิ
อ๋อเหรอเอมี่เราติด
อ้าวพี่ฟ้า
<laughs> ช่วยด้วย
ใจเย็นพี่ฟ้าเดี๋ยวมันขาด
เรือ เรียบร้อยค่ะโอ้นี่เรากำลังแล่งล่องเรือ
นั่งเลยนั่งเลย
นี่โอ้ สปีดโบ๊ทเวอร์ดู
โอ้มาแล้ว
คุณเอมี่เป็นคุณกัปตันนะคะตอนนี้เป็นคนขับเรือ
ถูกต้องเลย
แล้วที่เกาะลิงเนี่ยมีลิงอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่มันมีลิงกับกอริลลาแล้วก็กอริลลาคิงด้วย
โอ้โหอย่างนั้นเลยแล้วเราจะสู้เขาได้ไหมเนี่ย
พี่ฟ้าคงสู้ไม่ได้แล้วนะ
โธ่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราจะไปยืนดูเอมี่สู้นะเราจะเป็นกำลังใจให้เอมี่เอง
นี่เดี๋ยวน้องจริงใจมาด้วยพี่ฟ้า
ใช่ใช่ให้เขามาช่วยกันเอาเขา
อ้าวเอาตกเรือไปแล้ว
เขารีบบอกเลยว่า
เร็วตรงเลย
เขาเรียกว่าวัยรุ่นเลือดร้อน
โห
<laughs> เอาไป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  ไหนอะลิง
นั่นไงลิง
ไหน
นั่นน่ะ
ไหนไหนอะ
นู่นนู่นนู่น
นู่นเหรอ
ใช่
อ่ะ โอ้โหทางนั้นเขาเปิดศึกแล้ว
โอ้แย่แล้วเปิดศึกกันแล้วเปิดศึกกับน้องลิง
โอ้โหบอกเลยว่าเปิดศึกทีนี่จอพี่ฟ้ากระตุกไม่ไหว
เอาพี่ฟ้านี่ไงน้องลิงของเรา
เนี่ยเหรอถ้าพี่ฟ้าเข้าไปเราจะโดนกัดไหมอะ
ใช่มันช่างน่ารัก ไม่โดนกัดหรอกจะโดนต่อยมากกว่า
โอ้โหเป็นลิงที่โหดมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่ไงพี่ฟ้านี่คือตัวอย่าง
โอ้นี่เราสู้เอมี่จัดเร็วเราตั้งการแล้วตะกำหมัดเรา
ต่อยมาเลยพี่ฟ้าไม่เป็นไรเอมี่อยู่ด้วย
เอมี่ช่วยด้วย
อ้าว
ว้าวช่วยด้วย
เอาแย่แล้วเอมี่กำลังไปใจเย็นพี่ฟ้า
โอ้โหโอ้โหเอมี่โอ้โหสุดยอดกระจุย
นี่อ้อมกอดที่แสนอบอุ่น
โอ้โหกระเด็นลงน้ำไปเลยฮะท่านผู้ชมจังหวะนี้เราขอผันตัวเป็นพิธีกรอ้าว เอมี่
เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว
เราเลี้ยงไม่ทันภาคเลยเอมี่
อ้าวจะพากเหรอพี่ฟ้า
โถไม่น่าเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไปต่อดีกว่านี่อุ๊ยอะไรอ่ะเขาเอาอะไรมาด้วย
อุ้ยเดี๋ยวโอ้พี่ฟ้าของดีเลยนะนั่นน่ะ
มันคืออีหยัง
มันคือผลน้ำแข็ง
มันคือผลน้ำแข็งเหรอเราทำอะไรกับมัน
หรือเรียกเต็มชื่อว่าก็คือไอซ์
อย่า กินเรากินมันได้ใช่ไหม
ไอซ์ ใช่ต้องกินแล้วแหละตอนนี้
โอ้รับประทานแล้ว อร่อยจนสั่นไปหมด <laughs> อร่อยจน
โอ้เขาจริงใจจริงๆนะเนี่ยตามชื่อเลย
อุ้ย แล้วเราก็ได้อาวุธมาว้าว
ว้าว
ต้องขอบพระคุณน้ำใจอันดีงามของคุณจริงใจมาที่นี่ด้วยนะคะ
จริงใจชื่อเต็มยศเลยเนี่ย
โอ้โหเรียบร้อยแล้วเราก็ทำตัวซ่าก่อนเลยเราห้าวเราต้องแบบ
อ้าวพี่ฟ้าใจเย็น
เปิดศึก
เดี๋ยวโดนสอยนะ
ดีนะนี่เราจะไม่มีวันยอมแพ้เราจะสู้โอ้นี่ไง
อะจุบอะจุบอะจุบอ่ะอ่ะอ่ะ
เรียบร้อยเป็นไงแล้วเฮ้เฮ้พี่ฟ้าเก่งไหม
เราจะไปทัวร์ต่อไหม
ไปต่อไปต่อ ไปไหนต่อดีอะมีอะไรให้ทำอีก
อืมเราจะไปดูกอริลลาต่อ
อุ้ยมีกอริลลาเหรอคะ
ใช่แล้ว
ได้เลยค่ะอาจสรุปว่าเราเล่น Blox Fruits เรามาเที่ยวสวนสัตว์เนี่ย
เอมี่ว่าเราน่าจะมาเที่ยวสวนสัตว์พร้อมกับสอยน้องกอริลลาด้วยแหละ
โอ้นี่ โอ้อุ้ยเอมี่รอเราด้วย
แล้วข้าวพี่ฟ้า
เอมี่วิ่งไวมากเลยอ่ะอุ้ยมันเป็นน้ำเราจะไปไงอ่ะ
ไปได้ไปได้แน่นอน
ไปได้หรอ
ใช่ในเมื่อเป็นผลน้ำแข็งเนี่ยพี่ฟ้าสามารถยืนบนน้ำได้นะ
ทำไง จริงหรอเราต้อง
จริงจริงเอาเลยนี
อุ้ยอุ้ยจริงได้ด้วยอุ้ยตายแล้วตายแล้ว
่ เอาล้อด้วยสิ
เอ้ยอุ้ยมันเจ๋งมากค่ะทุกผู้ชมค่ะอุ้ยโอ้โห
นั่นไงกอริลลาน้องกำลังฟัดกันอยู่
จริง จริงใจโหดมากจุกอริลลากระเด็นลงน้ำแล้ว
สู้ๆพี่ฟ้าเป็นกำลังใจให้อยู่ไกล
นี่แน่ เรียบร้อยโอ้ต้นไม้พังหมดอุ้ยนั่น
โอ้โหจัดโหจัดเดี๋ยว
พี่ฟ้าเจอราชากอริลลา
จะฟัดเลยเหรอ
นะต้องเจอสักยกแล้วเปล่า
เอาแย่แล้วพี่ฟ้า
เราเป็นคนห้าวมากเลยนะน่ะ
เอมมี่กำลังจะเปิดศึกกับน้องจริงใจ
โอ้ ใจเย็นนะอย่าทะเลาะกัน
นี่อ้อมกอดที่แขนอบอุ่น
เรามาช่วย พี่ฟ้าสู้กับราชากอริลลาก่อน
อ้าวอ้าวอ้าวจะตายแล้วจะตายแล้วพี่ฟ้าเออเออเออ
พี่ฟ้า
เอาพี่ฟ้าเราจะไปบนสวรรค์ด้วยกันนะ
ไม่นะไม่ได้เอมี่กลับมาก่อนนั่นไงเราเจอเธอแล้ว
อยู่ไหนเนี่ย ไหนอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่เอง
นี่ I'm here I'm here เย่ โหแต่ว่ามาที่นี่ก็คือว่ามีอะไรให้ทำเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อน้องจริงใจเขาโหดมากเลยอะพี่ฟ้า
เฮ้ยใช่ใช่ใช่เขาเก่งเนาะเฮ้ยแต่เอมมี่ก็เก่งเหมือนกัน
อยากได้อ้อมกอดที่แสนอบอุ่นไหม
ไม่เป็นไรนะพี่ฟ้าเกรงใจ
อืม
ก็เอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณเอมมี่มากเลยนะที่มาสอนเราเล่นน่ะแล้วก็ขอบคุณจริงใจที่ให้ผลเราด้วย
จริงใจตามชื่อเลยจริงใจจริง
เดี๋ยวไว้ใครที่อยากเห็นเราเล่น Blox Fruits แบบเยอะๆอะไรเงี้ยมาบอกเราได้นะเราก็จะชวนเอมมี่มาเล่นอีกนะ
ๆอ้าวอีกแล้วเหรอ
<laughs> โอ้โหใจเย็นใจ
เดี๋ยวพี่ฟ้า
เกิดแผ่นดินไหว
เดี๋ยว อันนี้ฝีมือจริงใจเอาเนี่ย
<laughs> อย่าโหดอย่าโหดเอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะจ๊ะนะไว้เจอกันเราและเอมมี่และอื่นๆและเพื่อนมากมายอะอะไรเหรอเฮ้ยใครเฮ้ยน้ำมัน
เอ้ยเดี๋ยวพี่ฟ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นอะไรอ่ะ อู้ ปุ๊กปิ๊ก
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 เฮ้ยปุ๊กปิ๊กมาได้ยังไงอะเฮ้ยโอ
ว้าวปุ๊กปิ๊ก้
นายเท่มากเลยดูผมเขาสิดูอาวุธเขาด้วยโอ้สุดยอดเรืองแสงเลยอ่ะ
โอ้สุดยอดเลย ตีสูตรแล้วพี่ฟ้า
โอ้สุดยอดเราแบบสู้ไม่ได้ละเราต้องแบบไปเก็บโอ้เขาเรียกโอ้เขาไปฟาร์มอ้าวเพื่อน
อ้าวเพื่อน
มาถึงแล้วก็เปิดศึกกันเลยเอ้ยเอมมี่ใจเย็นเอมมี่
เอมมี่จะเปิดศึกกับปุ๊กปิ๊ก
ใจเย็นเอมมี่
โอ้ไม่เป็นไรหรอก
อย่า